สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างต่ายนะครับจากร้าน Smile IT Service ครับวันนี้มารีวิวงานเปลี่ยนจอในนะครับ MacBook Pro นะครับ A1706 นะครับตัวนี้ ก็เครื่องนี้ลูกค้ามาในอาการที่ว่าจอเสียนะครับผม จอเป็นเส้นนะครับ อันนี้ก็ผมทำการเปลี่ยนนะครับตัวหน้าจอ เป็นการเปลี่ยนแบบจอด้านในนะครับผม ตัวนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวจะทำการส่งเครื่องคืนลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับเปลี่ยนจอ MacBook นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ Smile IT Service มีรับเปลี่ยนทุกรุ่นเลยนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจ Smile IT Service ครับ โอเคครับก็วันนี้ช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ